จะกลับแล้วบ่ โอ้ยเนาะ
ลงมาเป็นเพื่อนคุยทางสิงมา
รีบกลับเถอะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้
อะไรนะ
ผมระมูล
ระมูล
ระมูล
อะไรคือระมูล
ระมูลมวนท้องไง ดูตั้งแต่ผอมๆจนมาดูดิ กินได้ไง
เฮ้ยอ้วนกว่าเดิมนี่หน่อย
อ้วนกว่าเดิมแล้ว
เออเว้ยตอนแรกผอมอยู่เนาะ
โอ้ผมกลัวไงกลัวเลยผมไปหาหมอหมอให้ยามา กระสอบขนาดเนี้ย
ครับ
ก็เลยกินไปกินมาเลย
ไอ้ยืมแว่นไง
อ้วน ร่างกายแข็งแรง
แว่นดำไหม
ฮะ
แว่นดำให้จะเชื่อมใหม่กันชน
ทำอะไร เอามันต้องเชื่อมเหรอกันชนนะ
ก็เชื่อมแล้วครับมันแตกครับ ทำให้มันแข็งแรงไง
แตกตรงไหน
แว่นดำหัวหน้าเราไปใส่
หึ
แว่นดำหัวหน้าเราไปใส่
เอาหาดิ หาเบิงหาเบิง โอ้ยมาผูกเปลเกะกะเด้เดินยังไงสะดวกดิ โอ้ยสารชาย
ก็มองอยู่นั่นเลยสายตามันสาดไปในทางไหนก็ไม่รู้
ไหนเชื่อมตรงไหนนี่
ไม่แตก
อ๋อ โอ้
เรียกว่าจะเก็บมามันหนัก
ทำให้ดีๆเลยบ่นี่
ฮะ
เอาทำให้ดีเลยเนาะ
ทำให้ดีๆเลยนะ คือบ่ทำลวกๆเอาซีเมนต์เหล็กมาปะก็พอแล้ว
แม่นบ่
เออ
ได้อยู่ ได้คือกันนี่
เชื่อมอย่างงี้มันเปลืองไฟได้ล่ะเออต้องเสียค่าไฟเขาอีกเดี๋ยว
ต้องเสียค่าไฟให้เขาอีกเนาะ
เออเดี๋ยวเขาคิดค่าไฟอีก
คิดค่าไฟอีก
ใครจ่ายค่าไฟนี่
บ่ปานนั้นหรอมั้ง
<laughs> โป๊เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้วพรุ่งนี้เขาก็ขัดน้ำ
ครับเสร็จแล้ว
พรุ่งนี้ขัด
แล้ว
กันชน
เอา ชนครับตอนนี้
โอ้คือมืดแต่
ชายล่างก็บอกว่าให้สั่ง PCY เลยอู้ไม่ แพงกันนะ1,000 กว่าบาทเลยนะ
ไหน
ไอ้ชายล่างนี่เนี่ย
อู้
1,000 กว่าบาทเลยนะผมนึกว่าไม่ถึงพัน
เมื่อก่อนแค่500เอง
หึ
เมื่อก่อน500
เหรอ
ใช่ ทุกวันนี้มันขึ้นตามน้ำมัน
โอ้ ขึ้นหมดเลยอ่ะ ผมก็นึกว่าแบบนี่มีเกินพันหรอกมั้งมันชิ้นเล็กๆเอง
อืม
ที่ไหนได้ครับน่าจะพันกว่าครับ 1,500หรอมั้ง ไปดูงานโป๊ก่อน
โอ้กวนมาทางพี่
เอาอันนั้นหรอนะ
มันแตกนี่ ว้า
ยางมาทะลุเลยสายไฟของนน
สีโป้เหลือไหมนี่ที่ผมซื้อมาให้นะ ฮะ หมดยัง พอดีป่ะ ต้องโป้อะไรอีกไหมนี่ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
นี่กันชนนี่
อ๋อเหลือกันชน พอดีเนาะ
ก็เก็บไอ้นั่นนะ เวลาพ่นปืนเก็บตามหมด
ต้องซื้อมาอีกไหมนี่
เดี๋ยวเบิ่งมันครับ
เบิ่งก่อนเอออ่ะ
ซื้อแน่นอนเลย
บ่พอก็สิซื้อ ของหน่อยมาเถอะ
ผมก็นึกว่าซื้อมาป๋องหน่อยมันพอเนาะโอ้ยต้องไปซื้ออีกรอบหนึ่งอีก นี่ครับ ไม่เป็นไรร้านอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
ไป
ไปแล้วนะ
ครับ
โอ้ย <coughs> จะรีบไปไหนวันนี้
ให้ผมไปโหลดคลิปด้วย
อ๋อ นี่ครับเนียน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 
จะไปโหลดคลิปด้วย
นี่
นั่นแหละ เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวสาวุธได้เสียตังค์ตรงกี้นี่ก็ขายได้อีกแล้วนี่นะ
ตรงนี้ก็จะโป๊หนาหน่อยนะตรงเนี้ย โป่งตรง หนานิดนึงครับเพราะว่าตรงนี้มันบุบ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ อันนี้แค่ลูบๆนะครับ ข้างบนก็เรียบร้อยแล้ว สวยกิ๊บ เหลือฝากระโปรงด้วยนะครับฝากระโปรงแล้วก็ซุ้มล้อ ฮะ ดูก่อน ดูสถานการณ์ก่อน อ้าวทำไมมันไม่ติดอ่ะ
ไปนู่น ทะลุ
จุ๋ยนะคะโอ้โห เอออ่ะ สีก็น่าจะ3 ลิตรนะครับ ขาวมุก แล้วก็น้ำเงิน1 ลิตรเป็น4 ลิตร พอดี น่าจะพอแลกเกอร์1กระป๋อง <coughs> เนี่ยฝั่งนี้ไม่ได้เก็บเยอะเลยเนาะ เก็บแต่ฝั่งนู้น อ้าวเฮ้ยไอ้นี่มันดูอะไรอ๋อ ช่างอันนี้รู้อะไรนะ
หูกุญแจครับ หูไอ้กุญแจเวลาเสียบหนู
กุญแจ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับคันนี้นะครับโอ้โหถ่ายลงทุกวันเลยนะครับ เราก็ถ่ายดูนะครับอัปเดต รถนะครับ ทำอะไรมั่งนะครับ วันนี้15 วันแล้วเนาะ
ครับแมน
พรุ่งนี้
ตั้งออกอยู่แล้วจน
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวก็มันเฮ็ดเดี๋ยวก็มันขายได้เลย <laughs>
ก็พรุ่งนี้เงินออกก็ได้ไป 8,000 ใช่ไหม
ฮะ
8,000 ได้ไปแล้ว 6,000
หกครับแมน แปด
ใช้อะไรมั่ง 6,000 นี่
ใส่ปุ๋ยมัน
ปุ๋ยมันอย่างเดียว ซื้อกินซื้อหยังล่ะ
ปุ๋ยมันซื้อกินเนี่ยซื้อกินล่ะส่วนหลาย ซื้อ
ใช้เงินวันเท่าไหร่นี่ สามแม่ลูกบ่
จังเลยสามแม่ลูก น่าจะ
วันเท่าไหร่
เกือบมื้อละ500
เกือบมื้อละ500
ครับ
เนาะ
มันได้ไปซื้อแต่กับข้าวกิน
ซื้อแต่กับข้าว ไม่เป็นไรหรอกให้แต่มี
แม่นว่าแต่มีเงินกิน
เงินกินนะ พอมีเงินเก็บก็บ่เป็นหยังหรอก
ครับ
พอเก็บไปตายไปก็เอาไปไม่ได้
<laughs>
เนาะ
ครับ
เอา
เก็บไปกิน
แต่กินพอกินพอใช้ไม่ไปเดือดร้อนใครเนาะ
ครับ
โอ้มันโดนฝนเนาะ ใกล้จะ5 โมงแล้ว ได้ตั้งนาฬิกาไว้ไหมนี่หรือว่าเมียโทรหา
เกินไหนจะโทรหา
<laughs> 5 โมงปุ๊บกริ๊ง
เกินเวลาบ่ได้เลย
โอ้ย
ติดทั้งลูกทั้งเมียเลย
ตอนเที่ยงก็กริ๊ง เป๊ะเลยอ่ะ นี่แหละก็เรียกทำงานรายวัน ต้องตรงต่อเวลา
มันก็จังได๋ล่ะ มันต้อง ตัวที่ขี่รถไปตัวที่กินข้าวนั่งกินข้าวก็ข้าวเดียวกับบ่ายล่ะ
นี่
ก็เลยตั้งไว้
ครับ
ประมาณที่นั้น
อ่ะก็นี่เหลือ ฝากระโปรงหน้าแล้วก็ซุ้มนะครับ ไม่ใช่นี่เบ้าบันไดนะครับ โอ้ตกทุกวัน นี่ต้องไปซื้อหลอดมาใส่ใหม่ ก็ดูก่อนว่าจะได้ใส่ไหมชายล่างนะครับ รอติดตามได้
ใส่ทีหลังก็ได้ครับ
เนาะ
นี่ค่อยมาประกอบมาใส่ ประกอบใส่ แต้มเดียวก็ได้
ว้า แสบตาเลยว่ะ นึกถึงสมัยโอ้โหผม เล่นแมคโครนะสมัยมีแมคโครไอ้80ทำบุ้งกีเนาะ เชื่อมจนโอ้ยนอนร้องไห้จน เชื่อมเองอะไรเองเนาะ เฮ้ย
ผมทีนึงแล้วหมอเขาด่า
ทรมานจน มันเป็นเพราะควันเนาะ
ครับคนนี่ หมอดา
มันแบบโอ้โหเหมือนทรายเข้าตาเลยอะ
แม่นครับ ลักขยิบตาก็บ่ได้
โอ้ มีสูตรนะครับ จุ่มน้ำเกลือ แช่น้ำเกลือ
แม่นบ่
เปิดตาในน้ำเกลือ ใช่ หายเร็ว
บ่เป็นหยังแม่นบ่
ไม่เป็น เอาเกลือใส่เข้าไปในขัน เติมน้ำแล้วก็จุ่ม ครับ ไม่เป็นไร หายเร็วดิ ใช่ ผมทำแต่สูตรนี่แหละ ไม่นานก็หายนะครับ ใช้ได้ผลอยู่นะ
พ่นบ่ได้ดอกมัน
พ่นพรุ่งนี้
ครับ
นี่ลูบแล้วบ่นี่
ลูบแล้ว
โอเค เอาอะไรต่อ
พ่นกอลิด
พ่นไม่ได้หรอกนี่
ครับ
พรุ่งนี้
มื้ออื่น
นู่น เอาอะไรมานู่น
มื้ออื่นก็ขัดน้ำ ขัดน้ำแล้วแดดออกก็พ่นนี่ อะไรขัดน้ำอะ
ฝากระโปรงไหมนุ่น
ขัดเสร็จ
ฝากระโปรง
ฝากระโปรง
ทีหลังบ่
ครับ
เอาเก็บเครื่องมือแล้ว เตรียมกลับบ้าน
ครับ ใส่ละ
ต่อไปก็เหลือสีเสร็จก็เดินสายไฟนะครับ เป็นอันจบ ขั้นตอนสุดท้ายเดินสายไฟ
สายไฟเห็นเขาบอกว่าอยู่ ช่างอยู่ไอ้
ช่างไหน
ตรงบ้านเขาดินเขารับเหมาอยู่
เหรอ มีเบอร์เขาไหม
เห็นเขาเดินฝีมือดีอยู่ เห็นเขาบอกกัน
นี่
ครับ เพิ่นรับเหมาเดินสายไฟ
เดินสายไฟนี่นะ
ครับ
เออ
ช่างอยู่
รู้จักบ่
อยู่หม่องเขาดิน
ให้เพิ่นมาตีราคาหน่อยไหม
ที่เฮ็ดรถอีแตน
หึ
ที่อู่ที่เพิ่นเฮ็ดรถอีแตน
เหรอ
อยู่ตรงข้ามบ้านโคกงิ้วบ่
โคกงิ้ว
ตอนโรงเรียนเขาดิน
เอาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ นี่ช่างศิลป์ก็ยังไม่กลับนะครับ ขัดกันชนต่อ
เตรียมไว้ มื้ออื่นสิมาพ่น
อื่นก็เกาะเหล็กเนาะ
ครับ พ่นเกาะเหล็ก